ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ผมลีโอป้า ใช่ เราเปลี่ยนช่องเป็นลีโอป้าแล้ว แล้ววันนี้เราก็จะมา เล่น Minecraft นั่นเอง ก็เป็น Minecraft ปกติไม่มี mod ละ เพราะว่าถ้าเล่น mod เนี่ยเราตาย ใช่เราตายแล้วเราจะเล่นแบบ hardcore ด้วย เราเล่นแบบ hardcore ด้วย ซึ่งสนุกแน่นอน เพราะว่า เราไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้ว เราใช้ชีวิตแบบว่าของเราเลย ใช่เราใช้ชีวิตแบบของเราไปเลย ไม่ต้องกลัว ไม่ต้อง เจอนั่นเจอนี่ละใช่อาจจะไม่ได้เจอสิ่งแปลกๆแล้ว แล้วเราจะเล่นได้แบบสบาย โอเคเดี๋ยวล่าอันดับแรกเราจะใส่ Data Pack กันก่อน เริ่มไวมากครับ โอเค แหม skin หญิงอีกแล้ว ผมว่าผมจะเปลี่ยนตั้งนานแล้ว แต่ละลืม โอเคฮะ เราค่อยๆเดินลงไป ก็ให้ map มาโหลดก่อนแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวจะปรับ render เป็น 7 โอเค แค่ 7 ก็โอเคแล้ว ใช่ไหม ประมาณนี้ แล้วก็ตัดไม้กันเลย ทำไม ภาพมันดูแปลกๆ หรือว่าผมคิดไปเองอันนี้ก็ไม่รู้ ภาพมันดูแบบเนียนๆอ่ะ ภาพตอนมันดูเนียนมากเลย ใช่ครับ มันดูเนียนมากเลย แต่เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับนิดนึง เดี๋ยวเปิดไดก่อน มันคือ driver ของการ์ดจอนั่นเอง โอเค หายเนียนแล้ว ตอนแรกเนี่ยเราจะทำการ หาที่อยู่ก่อนนะครับ เนี่ย Minecraft ปกติผมทำอะไรก็ได้มันชิลไงมันไม่ต้องกลัวหรือระแวงตัวอะไรอีก นะ ก็ซีรีส์นี้ก็จะจบจนกว่าจะตบมังกรได้หรือไม่ก็ตายก่อน มี2อย่างตายก่อนกับจบมังกร โอเค เราจะตายตั้งแต่ตอนนี้อะไรก็ได้แบบ อยู่ๆก็ตกลงไปในหลุม พูดให้เป็นลางทำไม เราจะตายในตอนที่แบบทำฟาร์มสูงๆก็ได้ เพราะว่าเราเป็นคนชอบ ของสูงชอบเล่นของสูง แล้วก็มาตรงนี้ Stone Pickaxe แล้วก็ทำเป็น Stone Axe อีก โอเค แค่นี้ก็พอแล้วล่ะ แต่มันยังไม่พอหรอก เดี๋ยวต้องทำไอ้นี่ เดี๋ยวนะ เราจะทำเป็นดาบหิน แล้วก็พลั่วหิน เพื่อ ใช้ชีวิตให้มันง่ายขึ้นนะฮะ เวลาแบบจะตี จะฆ่า จะคิว จะทุบ จะขุดอะไรก็ ง่ายขึ้นกว่าเดิม ไวขึ้นกว่าเดิม ชิวๆ โอเค แล้วก็จาก Data Pack ที่เราเอามา ประมาณนี้ โอเค มันก็จะตัดต้นไม้ทีเดียว ซึ่งอันนี้ฮิตกันมากเลย พวกตัดต้นไม้ทีเดียวขุดแร่ทีเดียวน่ะมันต้องมีติดตัวไว้ นะฮะ ไม่มีติดตัวไม่ได้มันอยู่ไม่ได้มันอยู่มันตาย มันก็จะทำอะไรง่ายๆหน่อยในโหมด hardcore เนาะ โอเคฮะก็ถือท็อตไปเลย เดินชิวๆไปเลย ปักไว้แล้วก็ขุดอีก แค่นี้เองเหรอโอ้ยข้างในมีอีกฮะ เยอะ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 อยู่เยอะอยู่ ทิ้งไปเลยนี้ ไม่อาจจะดังนิดหน่อย ผมพยายามปรับให้มันแบบภาพชัดไมค์ชัดเสียงชัดไม่มีเสียงรบกวนเข้ามาแต่อาจจะได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเข้ามาบ้างก็ ขออภัยเหมือนเดิมนะครับผมพยายามปรับให้มันดีที่สุดแล้วแล้วก็ เอาจริงว่าจะใช้โปรแกรม Action อะ ที่มันเสียตังค์อะครับถ่ายแต่ว่าพอเปิดโปรแกรมพร้อมกับ เกม Minecraft ปุ๊บเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะแหลกๆข้างหน้าเหมือนมีวัว ใช่มันก็คือวัวจริงๆนี่นะไอ้ไก่อุ้ย อยากได้อะ อยากได้หมาสีนี้จังเลยอะ เป็นหมาจาก ไวโอมหิมะมันช่างน่าจับจริงๆนะฮะ เพิ่งรู้ว่ามันมีหมาหน้าตาน่ารักแบบนี้ด้วยมันก็หมาหน้าตาเหมือนกันทุกตัวแค่แบบว่ามันพิเศษกว่าแค่นั้นเอง โอเค อยากได้ไม้ออกมาเยอะๆนะฮะต้องได้ไม้เยอะๆแต่จะทำเป็นปราสาทจะทำอะไรก็แล้วแต่ แต่ part แรกเราไม่ทำ บ้านแน่นอน นะคนแบบเราเหรอจะทำบ้าน <laughs> เราต้องฟาร์มก่อน ถ้าเราทำบ้านก่อนเราก็จะเติบโตได้ช้าขึ้นนะฮะมันก็จะทำอะไรลำบากขึ้นนั่นแหละ คือเราต้องเลือกเอาระหว่าง สร้างบ้านให้มันสวยสร้างบ้านให้มันพร้อมกับที่ทำงานแบบพร้อมทำงานพร้อมเก็บของพร้อมทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้มันสะดวกกับฟาร์มของให้มันเสร็จปุ๊บสบาย แบบลำบากก่อนแล้วแบบสบายที่หลัง อันนี้ก็ต้องคิดๆเอาคือมันมีข้อเสียทั้งข้อดีแตกต่างกันไป แต่คิดว่า แต่ผมคิดว่า ฟาร์มก่อนเนี่ยแหละสบายสุดนะแล้วค่อยไปสร้างบ้านที่หลัง โอเคเราจะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอเคข้างล่างนี้ขอให้มีเหล็กสาธุ เฮ้ยอย่าบอกนะแบบนี้แหละ มีพวกนี้แหละมาทำไมฮะมาทำไม อุ้ยมันเกิดขึ้นเรื่อยๆไม่ได้ครับปักไฟไว้ก่อนเดี๋ยวเกิดอีกเรื่อยๆไม่ให้เกิดหรอกนะ อุ้ย hardcore อุ้ยกี่ตัวเนี่ย4ตัวแล้วขึ้นยังไงโอ้โห โอ้โหโอ้โหตายเอาไปซะต่อไหมด้านขวามาเพิ่มเติม อุ้ย มาเรื่อยๆฮะเสียงเด็กซอมบี้ ไม่ก็จะมาไหม ครับเสียงเด็กซอมบี้อยู่ด้านซ้ายนั่นคือเหล็ก นั่นคือเหล็ก My God โอเคฮะเราจะ ทำแบบนี้ทำเตาเผาไว้ก่อน เพื่อความชัวร์ฮะ ไปแล้วก็เผาไปเลย ขออนุญาตนะฮะ เปิดอันนี้ เพราะว่าเวลาเราจะทำอะไรจะพับจอหรือตั้งค่าอะไรมันจะได้แบบทำงานไปเรื่อยๆเลย ประมาณนี้ แต่ถ้ามันโผล่มาตอนเรารีอยู่ก็นั่นแหละครับจบ hardcore เห็นไหมแค่นี้ก็มีแสงละ เราเป็นคนที่ตาถั่วนะฮะต้องมี mod ต้องมี texture pack อะไรแบบนี้ติดตัวไว้คันหูมากครับขออนุญาต ไม่มีอะ มีแต่ตรงนั้นมีค้างคาวตัวหนึ่ง แบทแมน ขุดก่อนขุดก่อนขุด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  มีชั้นต่อไปอะมีชั้นต่อไป ลงลงลงครับลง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 ก่อน ลงเสร็จปุ๊บต่อขึ้นปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วเราก็ไปขุดนะฮะแล้วก็ทำนู่นนี่นั่น ให้มันเสร็จเรียบร้อยภายในวันเดียว มีเตียงไหมยังไม่มีเตียงก็ทำเตียงไว้นะครับกันไว้เผื่อมืดปุ๊บ เราจะได้ นอนทันทีโอเคมืดแล้วก็นอนซะ ยังนอนไม่ได้ครับน่าจะยังไม่มืดนะ แล้วก็ ทำเตาเผาแล้วก็ขุดตัวนี้ออก ปึ๊บ ใส่ไป แยกออกมา ไม่ต้องแยกหรอกครับใส่ไปเต็มๆไป แล้วก็เก็บเอาไว้แบบนี้ไปเลย เอาจริงอยากจะ ใส่มอด ด้านซ้ายมีสเกลเหรอ คิดเองครับ คิดเองน่าจะอยู่ข้างบนหัวแล้วนี่แหละครับไม่ใช่อะไรหรอก งั้นเราก็ขุดไอ้พวกนี้ไปก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยวิ่งออกมา ตอนนี้น่าจะยังไม่มืดหรอกมั้งผมว่าถ้ามืดก็ไวโพด ลองไปเช็คดูดีกว่า เมื่อกี้มีการไฟติดๆดับๆนะครับมีพลังงานบางสิ่งบางอย่าง โอเคเดี๋ยวเราจะออกไปกันเลยนะฮะทิ้งอันนี้ไป อะไรที่ไม่จำเป็นก็ทิ้งไปครับ สลัดมันทิ้งไว้อะไรที่มันทำให้เราเครียด ก็ทิ้งมันไป ความรักก็เช่นกัน นะฮะ นอนไหมนอนเถอะนอนเถอะนอนไม่ได้อะนอนไม่ได้ไม่เป็นไรก็ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ใส่ไก่เข้าไป shader เนี้ยมันหลอกตาเรา คือมันยังไม่มืดอะ แต่ถ้าเราอยู่ในถ้ำมันก็จะเห็นว่ามืด น้องกระต่าย อยากเจอหมาแบบนั้นอีกจัง มันน่ารักมากๆนะฮะ แต่ว่าเราไม่มีกระดูกก็ยังเลี้ยงมันไม่ได้ อ้าวไม้อ่ะอ๋อมันเต็มสแต็กตรงนั้นน่ะ ไม้ตอนนี้บังUHD HUD ตรงนี้ของผมทั้งหมดเลยไม้มันบังอ่ะ ผมเอาไม้มาใกล้ปาก นะฮะ ถ้าเอาไม้แบบออกไกลๆเราจะได้ยินเสียงคีย์บอร์ดโคตรดัง แล้วก็เสียงเมาส์คลิกโคตรดังเหมือนกันเพราะว่าไมค์มันดังมากนะฮะ อุ้ย ให้ตายเถอะนี่คืออะไรวะเนี่ย มันคือ เขาเรียกว่าไม้กางเขน ซึ่งไม่ใช่ไม้กางเขนมันมี จูมันโผล่มาด้วย เหมือนจะเห็นแร่นะเป็นแร่หินเอ้ยแร่ถ่านเราจะไม่เอาเพราะว่ามันเอายากเกินไปด้านขวามีอะไรมีน้ำโผล่มา ฮะ อะไรอ่ะ เอาบั๊กเฉย โอเคมาแล้วผมรู้สึกว่าเหมือนในคลิปผมมาเสียงมันจะดังเกินไปนะฮะก็เลยปรับ น่าจะโอเคแล้วถ้าเสียงแบบนี้ถ้าเบาไปหรือดังไปนี้ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับโอเคมาหลังจากเกิดการบั๊กนะครับ ผมก็ได้ฟาร์มไปนิดหน่อยนะครับแล้วก็ไปปล้นบ้าน NPC มานิดหน่อยเหมือนกันไม่นิดอ่ะก็พอสมควร ก็ เราจะไปหาพื้นที่ทุ่งหญ้าสีเขียวเราจะไม่อยู่ใน Winterfell นะเพราะว่าพื้นป่า Winterfell มันทำฟาร์มยากนะครับ พืชไม่ค่อยโต นะฮะพืชมันจะไม่ค่อยโตแล้วการเกษตรของเราจะ ติดลบนั่นเองเราจะปรับ resolution ให้มันเยอะๆหน่อย ไม่ดิค่อยว่า render resolution นั่นมันความคมชัด โอเค ถ้าไม่เจอทุ่งหญ้าสีเขียวก็คงจะเป็น มนุษย์ถ้ำ Winterfell กันนะน่าจะโอเค นะ โอเคงั้นตัดสินใจได้ละ เราเป็นคนตัดสินใจเด็ดขาดนะฮะ เราจะ ทำที่หลักปักฐานอยู่ตรงนี้เลยแล้วกันเพราะว่ามันกว้างแล้วเราขี้เกียจไปนั่งขุดยืนขุดบ้าใครมันจะบ้าไปนั่งขุดยืนขุดมันไม่มีหรอก มันมีโลกเรามันมีสิ่งที่เราไม่คิดว่ามันไม่มีมันมี นะฮะโอเคเราจะ ทำเป็น โต๊ะก่อนแล้วกัน นะ วางโต๊ะไปแบบนี้ แล้วก็เก็บของไว้ก่อน อ่าฮะ เก็บไปแบบนี้เลย แล้วก็เอาอันนี้มาวางไว้ แล้วก็วางแบบนี้ไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้ วางแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ โอเค very good นะฮะ ไปแบบนี้เลยนะ แล้วก็ อันนี้วางไว้แบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะ ทำยังไงดี ประมาณนี้ ทำกว้างๆเลย แบบเยอะๆหน่อยนะฮะ โอเค เยี่ยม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  เดี๋ยวผมตัดคลิปก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวผมมา โอเคฮะ เรามาแล้วนะ คลิปผิดพลาดไหม ไม่มีอะไรผิดพลาดเนาะ โอเค โอ้โห อันนี้คือ 20 นะครับ 20 คลิก เอ้า ตายละ เราทำสั้นไป แม่ ไม่ดีเลย พลาดอีกแล้วฮะทุกคน ขออภัยด้วยนะครับ เราจะเสียเวลากับการสร้างรั้วไปก่อน ใช่ เพราะว่า part นี้เราจะสร้างรั้วก่อน ใช่ เราเริ่มจากการสร้างรั้ว กันก่อนเลย ที่ตัดไม้อยู่นี่ เราจะไม่ใช้เหล็กนะฮะ โอเคฮะ แล้วก็ต่อไปเราจะทำการ ทำเป็นรั้วละกัน นะทำเอ้า อะไรเนี่ย โอ้ย มั่วไปหมดเลย โอ้ my god โอเค เราก็จะทำเป็นรั้วนะฮะหนึ่งโอ้ย ก็เยอะครับ เดี๋ยวไปตัดเพิ่มดีกว่า ให้มันทีเดียวจบๆไปเลย นะ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทำอะไรที่มันหลายรอบเท่าไหร่ อ้าว โอเคฮะ โอเคฮะ พอละ แล้วก็เดินกลับ ผมไม่เคืองแต่คุณเคืองอะดิ เห็นไหมที่เหลือไว้ทำไมอันหนึ่งทำไมไม่ขุดให้มันเสร็จไปเลย โอเคฮะ เราจะกลายเป็นหนุ่มเมืองหนาวในเร็วๆนี้ ปึ๊บ ตีไม่โดนนี้ก็ตายละ แล้วก็ ทำ สแลบไว้ ขึ้น ขุดนานจริงๆ ปั๊บ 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 กะระยะผิดครับ ไม่เป็นไร โอเค ทำสลับแค่ตอนนี้แหละแล้วก็ขุดใหม่อีกรอบนึง ไม่น่ากดเลย โอเคฮะ เอ้า อ้าวหมดเฉยเลย ว้าย ไม่ดี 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 กินสเต็กก่อน เดี๋ยวเราจะคับมาอีกรอบหนึ่ง แบบนี้แล้วก็ ประมาณนี้แล้วกัน น่าจะเสร็จพอดี อาจจะนะ โอ้ยชีวิต โอ้ ต้องค่อยๆใจเย็นนะครับ เราเป็นคนใจร้อน เราก็ต้องใจเย็นนะฮะ อยากร้อนก็นอนวัด เอ้ย ใช่หรอ ใจร้อนก็นอนวัด อ้าว แล้วก็ปั๊บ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  โอเค mission แรกของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราทำรั้วแล้วเป็นที่เรียบร้อย mission ต่อไปคือการปักไฟรอบๆบ้านนะครับ เพื่อไม่ให้มันเกิด นะพวกมอนอะไรประมาณนี้ เพราะว่าถ้ามันเกิด เราจะไม่ได้นอนกัน แล้วเราจะได้ fight กับมัน ซึ่งเราอยู่ในที่โล่งกว้างซะด้วย เป็นทางเลือกที่ดี ถ้าหากเรานั้นปักไฟไว้รอบๆ เอาจริงอยากปักไว้รอบๆบ้านมากเลย แต่ว่ามันจะเปลืองเกินไป เริ่มจากตรงนี้ ไปแล้วก็ปักมั่วแม่ง ปักไปเลยฮะ ไกลๆบ้านหน่อย แบบนี้ไปเลยยาวๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆฮะ เราเป็นคนที่เรื่อยๆ ไม่เอาอะไรมาก ไม่เรื่องมากด้วย โอเค น่ะ ไอ้ตรงนี้ยิ่งเกิดบ่อยเลย ทำไมอ่ะ ทำไมมันละลายอ่ะ เรากระโดดทับเหรอ น่าจะเป็นเพราะเรากระโดดทับนั่นแหละ ใช้แค่1 stack ก็พอแล้วฮะ แล้วเดี๋ยวอีก stack หนึ่งก็เอาไว้ทำที่บ้านแล้วกัน เพราะว่ามันจะเปลืองเกินไปถ้าเรามาวางไว้แบบนี้ โอเคฮะ เสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเข้าไปในบ้านกัน แล้วก็ปักไฟนะครับ แล้ว part หน้าต้องมี shader ด้วย ถ้าเราไม่มี shader เราตาย โอเค มาละ เดี๋ยวจะทำเป็นรั้วก่อน เป็นรั้วปิดเปิดนะครับ ระบบปิดเปิด โอเค ทำได้3อัน 3อัน ครับ เป็น4อันแล้วกัน แล้วก็ขุดมาแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ไปเลยนะฮะ เยี่ยม success ไหมก็ success นะฮะ โอเค แล้วก็ปักไฟไว้แบบนี้ ตรงกลางระหว่างตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ปักไว้แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ โอเค โอเคฮะ เป็นไงบ้างสำหรับรั้วบ้านของเราครั้งแรก ไม่เป็นบ้านครั้งแรก เอ้ย เป็น part แรกนะ โอเค นี่ก็คือบ้านของเรา มันไม่ใช่บ้านหรอก มันคือรั้วเอาไว้ป้องกันเฉยๆ แต่ part หน้าเราจะไปขุดเหมืองกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมต้องไปนอนแล้ว ไม่ใช่ไปนอน แต่ว่าเราจะไปหา shader แล้วก็หา mod มาเล่นกันนะครับ โอเค ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมจะกดไลค์ กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณมากที่ดูครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า See you again เจอกันครับผม จะทำบ้านไหนต่อเนี่ย น่าจะเพิ่มอีกเยอะเลย วิ่งทำไมวะเนี่ย ไป บ๊ายบาย